คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ครับสวัสดีนะครับผมมาพบกับผมแจนแจ็คพอตรอบที่2กันแล้วนะครับผมก็มาเจอไอเกมเสืออ้วน ดูนี้บรรดาฟิวเจอร์มันก็เคยเล่นไปแล้วนะครับผมแต่มันคล้ายๆเกมวัว ต้องรอมันกระดงดึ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 งนะครับผมถึงจะได้แตกกัน มาดูว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับไอ้อ้วนตัวนี้นะครับผมน้องแมวอ้วนของเรา เหมือนเดิมครับผมล้างหน้ากระดานก่อนนะครับแต่ว่าเทคนิคใช้เหี้ยอะไรไม่ได้กับเกม3ช่องนี้เลยนะครับทั้งวัวทั้งเสือนะครับกำลังหาวิชาอยู่ตอนนี้เล่นยังไงให้มันบวกปังๆบ้าง มาดูว่า300เนี่ยจะได้เท่าไหร่ดิ ทองแดงจิบให้เลย โอ้โหทองไอ้ยามึงจะมาปะนั้นทำไมเนี่ยเพื่อนไม่สวยแล้วนะครับแบบนี้ไม่สวยนะลูกนะ เรียบร้อยครับผมเต้นแล้วครับเสือเต้นแล้วครับโยกอ่ะโยกอ่ะโยกอ่ะเท่าไหร่ครับได้ประทัดนี่ตัวน่าจะไม่ได้แพงแน่นอนเลยเดี๋ยวจากการ ยังไง การคำนวณมันยังไงเท่าไหร่วะแป๊บๆเมื่อกี้ ไอ้บัก ไอ้บักเสือไอ้บักปอบ พระเจ้าจริงๆไม่เวลีกูดแล้วนะประทัดนี่อย่างถูกเลยเพื่อน ไม่เป็นไรครับผมยังได้กำไรกันอยู่นะตอนนี้ยังไงต่อครับผมอังเปาแจกไหมแจกเรียบร้อยแล้วโอ้โหน้องส้มโผล่มาครับผมขอเต็มทุกช่องโอ้สวยงาม9คูณ10นะครับผม90 บาทไอ้สัตว์ไม่ต้องคิดเลขมากเลยนะครับผมสุขคูณง่ายๆนี่อัจฉริยะจริงๆนะครับดรหลีนะครับผมดรอาตีเรียกมันเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห แต่ว่ามันคำนวณนอกนี่โคตรเกลือนะเพื่อนๆนะเกมนี้ หรือว่าวันนี้เฮียเล่นแบบ ในช่วงเวลาที่แบบอัปรูอัปลิง มันก็เลยไม่แตกอุ้ยสวย ทองโอ้โหตัวแพงสุดครับเพื่อนเอ้ย120มาแล้วเพื่อนๆ500แล้วตอนนี้ อย่างแจ่มครับผมจัดไปครับเรื่อยๆเรียงๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆจะแตกกระปกกระเป๊ะไม่เอานะเพื่อนๆนะเอาขอแบบแตกบูมาบูบามอ่ะเดี๋ยวพูดเฮียอะไรวะเนี่ย โจโจโจ คูณ16เพลงก็มันเหลือเกินนะครับผมต้องใส่ต้องเต้นไปเล่นไปนะ เอ้ยกูใช้มือเล่นนะไม่ใช่เดียวตีเล่นทำไมมันไม่คำนวณเลยว่าโอเคได้อยู่ bet 10 บาทสวยงาม ต้องแบบนั้นสิเพื่อนได้น้อยว่ะรู้สึกนะรู้สึกนะเพื่อนผู้ชมนะเราเพิ่ม bet แล้วแหละมั้งเนี่ยเดี๋ยวขอเพิ่มทุนอีกสักนิดนึงเดี๋ยวเพิ่ม bet มันต้องแบบลุ้นอะแบบเน้น bet หนักๆมันจะได้เยอะมันจะคูณเยอะอะแบบได้แรงอกอะเพื่อน30 บาทวะ แต่ว่าจะเป็นละความจังลงจังไรก่อนนะครับผมละความอัปรีออกไปจากชีวิตก่อนนะตอนนี้ โอ้โหอ่างเปาที่มึงถือไว้แจกกูเถอะน้องเสืออ้วนเอ้ย นั่งยิ้มฟันหลออยู่นะครับผมโอ้ยสวยอุ้ยมาบ่อยว่ะตัวเนี้ย เอาเรื่องนะท่านผู้ชมนะผม หัวทองอีกแล้วว่ะเพื่อน โอ้จะขึ้นพันแล้วว่ะ ก็อย่าลืมนะผมคลิปนี้เหมือนเดิมไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับเกมนี้ไม่ได้สร้างรายได้แต่อย่างไรนะครับเล่นเพื่อความมันเท่านั้น ใครอยากพูดคุยนะครับผมในกลุ่มได้นะครับผมเมนแรกใต้คลิปเลย <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะครับผม ยังไงครับยังไงน้องเสือ ส้มครับผมช่องอีกช่องสุดท้ายยังไงครับโผล่ไหม โอ้โหถ้าไม่ได้ครบทุกช่องไม่คูณ10ให้นะจริงๆเกมเนี้ย เฮ้ยบักปอบ ยังไงครับผมจะเวเลกงวินเลกูดให้ไหมแตก สวยงามอีกแล้วอุ้ยมาบ่อยมากกว่าตัวนี้จริงๆนะผมหลายรอบแล้วเนี่ย ก็กินไปเรื่อยๆกินน้อยแต่กินนานนะครับดอก600ดอก600อ่ะ เอาดี ยังไงครับผมวายขึ้นไปสะสมวายได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ในมือมึงอ่ะน้องเสือ โอ้โห เฉียงไป45องศาฟาเรนไฮต์นะครับยิงปาดขวาหวังผลไป600บาทอีกแล้วสวยงาม เทอร์โบเตปินปิดไปก่อนนะครับพอหมุนทาวาดาแป๊บ เทอร์โบอีกสักทีผาง ที่เพอไปหนึ่งทีกดไปอีกทีหนึ่ง หน้าแห้งหน้าชากันไปตอนนี้ ยังไงวะ ขอดิ สวยงามรับทองปลา9ปลา8นะครับผมระเบิดจักรวาลไปแล้วตอนนี้นะครับตัวนิ้วมือ2นิ้ว Infinity Stone เกี่ยวไหมเนี่ยสัตว์ เอ้ยยังไงครับขอได้ไหมเพื่อน เมียเกลือเลยนะไอเสือเวน เฮ้ย ขอดิ โอ้โหกอดอกเฉยได้ดิครับแบบนั้นสิลูกพ่อ มันแข็งว่ะจริงๆอ่ะไม่น่าเล่นต่อนะท่านผู้ชมแบบนี้คือมันไม่น่านะมันเริ่มแล้วนะ คือไม่ติดคำนวณอื่นเลยนอกจากเนี่ย ผมว่ามันใกล้จะหมดแล้วแหละเนี่ยอันนี้จริงอ่ะผมเล่นต่ออาจจะหมดก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็ 2,000 กว่าแล้ว เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเราไปเจอเกมหน้าดีกว่านะครับท่านผู้ชมเกมนี้แข็งนะครับควรออกนะเข้าออกกันให้เป็นนะท่านผู้ชมนะครับอย่าโลภมากแต่ลาภจะหายกันหมด เดี๋ยวไม่อิ่มไม่ใช่อะไร อ่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับผม คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมคลิกลิงก์กันเข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย